สวัสดีครับพบกับคลิป เที่ยวนะครับในช่วงปิดเทอมนะครับกับ พี เจ สองหก ตามมาดูนะครับ
รถมา
วันนี้เดี๋ยวเรา มากันอยู่ที่ อำเภอด่านซ้ายนะครับก็มาจุดพัก เลยพันไมล์รีสอร์ทนะครับก็โปรโมทให้เขาไปเลยนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันครับพอดีคืนออกมา พา มาปุ่นมาป่วงนะครับซอยสิบสามนะครับ มาเที่ยวแถวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไม่รู้จะวิ่งหนีหรือเปล่าครับ ครับ
โปรโมทร้าน
บรรยากาศนะครับป้ายก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับด้านในนะครับ
สนามเด็กเล่นอันนั้นน่ากลัวมากเลย
มาปุ่นมาป่วงครับมัน นี่นะครับปุ่นมาป่วง เดี๋ยวมาดูหน้าหน่อยครับสวัสดีครับยังครับ
สวัสดีครับ
ทำมือไงสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โหนะครับยังขี้อายเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไป เดินดูบรรยากาศอันน่ากลัว
มีสนามเด็กเล่นที่น่ากลัวมากๆเลย
ใช่เดี๋ยวมาป่วงมาป่วง
ไกลๆน่ะ
จะวิ่งหนีอีกหรือไม่ติดตามคลิปนี้ครับผม ครับเดี๋ยวเราเดินไปกันครับ ก็บรรยากาศแถวนี้ก็จะมืดๆนะครับเย็นสบายนะครับ แถวที่อำเภอด่านซ้าย เราไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ ก็มันจะมืดๆหน่อยนะครับตามมา
มีใครตกก็ไม่รู้
ฮะ
มีใครก็ไม่รู้น่ะ
แมทใครตกไม่รู้ เราก็ไปที่สนามเด็กเล่น
โอ้ไปสนามเด็กเล่นกันเหรอ้วะ
แล ว น่ากลัว
โอ้เข้าไปไหม
ปุ่นเข้าไปหรือเปล่าลองไปดูสิ ครับเดินเดินนำเดินนำสิครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้
มีพระอยู่นะ
เดินนำครับเดินนำอะไรอีกแล้วไปเดินนำ
ไม่เอา ไม่อยากถ่ายรูป
ก็ไปถ่ายรูปไง เดินนำไปสินะดูสิดูเห็นบุคคลเดินอะไรขยับเออ
ว้าว
โอ้ ก็ยังเหมือนเดิมก็มาปุ่นมาป่วง อ่ะเป็นไงเมื่อกี้ความรู้สึก เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นไรมากกว่า
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับก็กลัวนะครับวิ่งไป ตอนนี้เราก็กำลังเดินนะครับเข้าไปที่พักกัน นี่นะ จุดบรรยากาศ สวยงามมากครับของ เลยพันในนะวิสอร์ทนะครับเรา เข้ามาเที่ยวกัน ครับมามาปุ่นไว้ ครับ ก็เดี๋ยวปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับครับแค่
มีป้ายนี้ด้วย
มาถ่ายรูปเล่นกันตรงป้ายครับป้ายทางเข้าครับสวยดีครับ ใช่ครับมะป่วง
ใช่
นี่ครับก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับอย่าลืมนะครับ
ต้องมาแสงนี่มาแสง
ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ช่อง พี เจ ส่งตามมาดูนะครับก็วันนี้ก็ ว่าจะพาไปสนามเด็กเล่นก็กลัวผีก่อนนะวิ่งกันเราเลยไม่ได้ไปนะครับครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ